กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวลูก้าโมดริชนะฮะนี่ก็จะมาสอนวิธีการอัพนะด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้สไตล์เป็น oscillator นะครับ เป็น ตัวต่ำนะกองกลางตัวต่ำที่รอ ถ่ายบอลให้เพื่อน ก็นี่มันยังไม่ได้เป็นเขียวๆนะจริงๆคุณผู้ชม นี่ผมอัพมาใหม่นะ ผมก็จะพามาดูวิธีการอัพนะครับ นี่กด reset ไปก่อน นี่กด auto นะ auto ไปมันก็จะได้ คือเห็นไหม low pass มัน ตันทะลุเพดานนะครับ 99 มันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะ นี่ผมก็จะลดให้มันเหลือ 96 มันก็จะ 99 เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม แล้วก็เอาแต้มไปใส่ที่ ไปใส่ไว้ที่แต้มของการครองบอลนะครับคุณผู้ชมให้dribbling มันขึ้นเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็กดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ จะได้ 98 นะ กด auto น่าจะได้ 97 มั้งคุณผู้ชม ก็ดูนะครับ นี่นะ low pass lofted pass ก็ยังสวยอยู่นะ low pass 99 เหมือนเดิมนะครับ ได้เป็นเรื่องของการครองบอลเพิ่มมาลูก curve 83 นะฮะ แล้วก็ kicking power 83 balance 89 stamina 82 นะเท้าที่ถนัดเป็น เท้าขวานะ แล้วลูก้าโมดริชร่างนี้จะโหดจะเทพสักแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วจับคู่เจอแล้วนะคุณผู้ชม แต้มทีมเขา 2,800 ว่ะ ว่าดีขึ้นมาได้นี่จะฝีมือนะ มาดี3เลยเราไปดูตัวเขากันนะ โอ้โห standard นะคุณผู้ชมน่าจะฝีมือจริงๆว่ะ มาดูกันนะว่าเกมนี้โมดริชจะแบกผมให้ชนะเขาได้หรือเปล่า
Godersi al massimo una partita che ci regalerà sicuramente grandi emozioni.
แล้วเกมเริ่มมาแล้ว นะคุณผู้ชมเราได้เป็นฝ่ายเขี่ย ก่อน แล้วส่งไปให้โรนัลโญ่ติด
E infatti gli spalti pullulano di tifosi festanti che non vedono l'ora di ammirare le giocate dei loro campioni preferiti.
ฮาแลนด์ มาจังหวะแรกก็ ติดเลยนะ เอาไปได้เลี้ยง จี้มา อันนี้เขาทำยังไง
Per me è un onore essere qui a commentare per voi le gesta di questi eroi dello sport.
คือ โมดริชนะผมลองเล่นมาหลายตาแล้วนะ ผมว่าเขาเป็นตัวที่
Mettiamoci comodi e speriamo che le nostre aspettative di spettacolo e divertimento
จ่ายบอลได้แบบ นิ่มมากนะคุณผู้ชม จ่ายยังไงก็เพื่อนรับสบายมากอะเลี้ยงต่อสบายเลยนี่โมดริชจังหวะแรกโอ้โหโดนเบียด
vengano confermate. Siamo in uno degli stadi più caldi del mondo e il pubblico stasera ce lo sta dimostrando.
โรดี้ได้ โรนัลดินโญ่ ล็อกหลบมาแทงติดเดอะบอย
L'atmosfera, ragazzi, ve lo devo dire, è davvero elettrizzante.
ส่งมาเคลียร์ เอาดินโยมันเดินนะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วมาดูจังหวะนี้
Rimessa laterale.
คอสตากุต้าได้บอลโยนมาที่มูซาเดบิ จะเปิดนะครับคุณผู้ชมติดเรียบร้อยโรดี้เคลียร์
Spazza via la sfera senza troppi complimenti.
มาเข้า ทางเราหรือเปล่าดินโยไม่ได้นะคุณผู้ชมเข้าทางเขาอยู่ มาที่เตโอ
Nessuna delle due squadre fino adesso è riuscita a superare il portiere avversario.
ติดลูก้าโมดริชแทงมาช่องนี้สวยเลยคุณผู้ชมล็อบบี้คีนวิ่งมาวิ่งวิ่ง
0-0. Kean si sbarazza dell'avversario.
มาแล้วจังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีโดนแย่เรียบร้อยฟานได โดนฟานไดเอาไปกินนะ
Ottima prestazione difensiva che risponde a un'iniziativa individuale altrettanto
แล้วมาที่ติดอีกหรือเปล่าโมดริชแย่งได้อีกแล้ว
Che la
แทงมา
alla fine
ล็อบบี้คีนให้ดินโยล็อกหมุน
No.
โอ้โหก็ยังติดว่ะคุณผู้ชม
Quando
จังหวะนี้โรดี้โมดริชแย่งได้แล้วเราเสียบอลนะ แทงมาเอ็มบัปเป้จะได้หรือเปล่าตบเข้ามาติดเดอริกส่งมาเดอะบอย โมดริชนะแทงมาช่องนี้อย่าง ต่อ ดินโยแย่งได้แทงช่องนี้ดวายอกทันหนีได้แล้วจังหวะนี้กระชากมากระชากมายิงเรียบร้อย1ประตูต่อศูนย์นะฮะ แล้วเราได้ขึ้นนำก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชม1ประตู เขาได้เคลียร์ต่อนะฮะดวายอกยิงสวยมากเลยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้วิ่งสวยมากโมดริชตัดได้ช่องนี้แทงมาล็อบบี้คีนโล่งๆเลี้ยงมาดินโยแตะหลบซัด โอ้โหเต็มเสา แล้วจังหวะนี้ก่อนจบครึ่งแรกทด1นาทีเดียบี้กระชากมาเปิดลูกเลียนไหมฮาแลนด์โล่งๆโกเบลโอ้โห สุดยอด super save นะคุณผู้ชมจบครึ่งแรกไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยสกอร์นำของเรา1ประตูต่อศูนย์นะฮะ มาที่ติดมัทไทเดลิกส่งมา ลูก้าโมดริช สปินมาติดบาเบเด้นะฮะส่งมาเอ็มบัปเป้ เขาขึ้นมาแล้วนะ ติดคาตากุต้าโมดริชอีกแล้ว มาเจ้านี้ double touch หลบมาหนึ่งทีดินโยแทงมาสวยๆคีนตบตบ แล้วตบคืนดินโยช่องนี้ติดลูดิเกอร์ แล้วจังหวะนี้มาถึงหน้าปากประตูเขาไม่ได้นะฮะ มาโรบายองได้อีกเดอะบอยโมดริชช่องนี้ เรียบเรียบ เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ สุดๆเลยโมดริชแทงช่องนี้สวยๆเลยนะฮะขึ้นนำเป็น2ประตูต่อศูนย์นะคุณผู้ชม สวยๆ assist by โมดริช แล้วเขาเขี่ยมา ติดเดลิกมาที่ลูก้าโมดริช กระชากมาช่องนี้ไปเรียบร้อยล็อบบี้คีนหลุดมาดึงหลบฟานได โอเดกาดมาที่บอบเบเด้ มาที่ฮาแลนด์ไม่ถึงนะคุณผู้ชมติดโรดี้ส่งคืนโมดิก ส่งมาโอ้โหกระตุกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมบอบเบเด้ช่องนี้ซัดโกเบลโอ้โหเพื่อชีวิตผมไว้อีกแล้วนะฮะสำหรับโกเบล โมดิกได้บอลนะสปินมา ติดคอตากุตามาที่บอบเบเด้ช่องนี้สวยเอ็มบัปเป้ ตบคืนมายกให้ฮาแลนด์มงเรียบร้อย โอ้โหจบเกมดีๆไม่ชอบนะโดนไป2ประตูต่อ1แล้วจบเกมไปเลยนะครับคุณผู้ชมด้วยสกอร์2ประตูต่อ1เขามายิงเราได้ในช่วงทดเวลานะแล้วก็ไปดูสรุปโมดิชหลังเกมกันเลยนะคุณผู้ชม สำหรับโมดิชนะคุณผู้ชมผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะคุณผู้ชม คือก็น่าจะยึดตัวหลักของผมยาวๆแหละเขาเป็นตัวที่ครองบอลได้แล้วก็จ่ายบอลดีเลยนะคุณผู้ชมถึงแต่ว่าเขาจะมีเรื่องของความบางนิดหนึ่งนะโดนชนเบียดปะทะเงี้ย ล้มง่ายนะคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมตั้งเป็น AMF นะสไตล์ของเขาจะไม่แสดงผลนะคุณผู้ชมผมลืมบอกไปเลย ก็ ถือว่าเก่งนะเก่งมากคุณผู้ชมผมชอบนะตัวนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ